นะครับ อันนี้คือหน่อกล้วยเนาะนะครับ ที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ จะเอาไปปลูกนะครับ ที่เราขุดกันเนาะนะครับ ขุดจากแถวนี้เองเนาะนะครับ ก็จะขยายพันธุ์นะครับ โดยเอาไปปลูกที่อื่นเนาะนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์กล้วยน้ำว้านะครับ ที่เราจะเอาไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ หน่อกำลังสวยเลยนะครับนี่ อันนี้เป็นพันธุ์กล้วยน้ำว้านะครับ ที่เราขุดกันนะครับ อันนี้เป็น
หน่อพันธุ์
หน่อพันธุ์นะครับ นี่
เรามีที่อยู่
ที่เราจะไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ
ที่อยู่ประมาณสัก สี่ห้าไร่ต้องไปปลูก
ครับ อันนี้มือขุดนะครับ
โอ้ย
แช่น้ำไว้ก่อนเนาะนะครับ อีกสักวัน วันสองวันนะครับ เราก็จะ
หัดสุก ลงสวน
สวัสดีครับ นำไปปลูกขยายพันธุ์ต่อ
สวัสดีนะครับวันนี้เรามีภารกิจอีกหนึ่งอย่างเนาะนะครับ
นะครับ
ที่เราจะทำก็คือ วันนี้เราจะ มาปลูกต้นกล้วยเนาะนะครับ ปลูกกล้วยนะครับ บริเวณนี้เนาะมาบริเวณข้างหลังผมนี้เนาะที่เห็นนะครับ เป็นที่ว่างๆตรงนี้เนาะ นะครับ ก็จะเป็นการ นำกล้วยมาปลูกนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูพื้นที่ก่อนเนาะนะครับ ที่เราจะปลูกกล้วยนะครับ เพราะว่าเราเตรียมต้นกล้าของกล้วยนั้นไว้แล้วเนาะนะครับ แต่เราจะ เริ่มการปลูกในวันนี้เนาะนะครับ จากการที่ เราเตรียม พันธุ์กล้วยเอาไว้เนาะ พื้นที่โล่งๆนะครับ ที่ เราจะปลูกกันวันนี้เนาะนะครับ ก็จะเป็น พื้นที่ตรงนี้นะครับ อาจจะสั่นหน่อยเนาะนะครับ ต้องขออภัยด้วยเนาะนะภาพอาจจะสั่นนะครับ เพราะว่าเรา เดินมา ดูนะครับว่า ต้นกล้าที่เราจะปลูกนั้นเนาะนะครับ เนื้อที่ที่เราจะปลูกนะครับ ที่เราเตรียมเอาไว้เนาะ นะครับ ก็จะเป็น อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่คือเนื้อที่ที่เราจะปลูกวันนี้เนาะนะครับ คือเราไถมาแล้วเนาะนะครับ แล้วก็เราก็จะปลูก นะครับ ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ นะ นี่คือต้นกล้าที่เราเตรียมเอาไว้เนาะนะครับ ต้น กล้วยนะครับ เป็นพันธุ์กล้วยเนาะนะครับ ที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ เมื่อวานนี้เรา ก็ นำมานะครับ วางเรียงกันไว้แล้วเนาะนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะปลูกบริเวณนี้นะครับ เนี่ยปลูกบริเวณนี้นะครับ นี่เป็นต้นกล้วยที่เราเตรียมเอาไว้ที่จะปลูกนะครับ อาจจะไม่พอกับพื้นที่นี้เนาะนะครับ เราก็ จะต้องไปหาเพิ่มอีกนะครับ นี่จะให้ดูกะเพราเนาะนะครับ นี่นี่ กะเพรานี่งามมากเลยนี่ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นต้นกะเพราเนาะ ต้นกะเพรานะครับ แล้วเดี๋ยว สักพักหนึ่งเนาะนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มงานปลูกกันนะครับ ก็มาให้ดูพื้นที่ก่อนเนาะนะครับ ที่เราจะปลูกกล้วยใน
ตอนนี้ก็ เอ่อเริ่ม ปลูกกันแล้วนะครับ นี่คือทีมงานของเรานะครับ ทีมงานของเราที่จะปลูก กล้วยในวันนี้เนาะนะครับ นี่ครับ เราก็จะปลูกตามแนวแมคโครขุดนะครับ คนขุดไม่ไหวนะครับ เพราะว่ามันเป็น ดินค่อนข้างที่จะแข็งเนาะ นะครับ แล้วก็ นี่เลยครับ นี่คือทีมงานของเรา จากการที่เราเตรียม ต้นกล้วยมา พันกล้วยมาสองวันเนาะนะครับ แล้วก็ วันนี้เราก็มาเริ่มปลูกกันนะครับ เราก็จะเริ่มปลูกกันเป็นแนวไปเนาะนะครับ อันนี้เป็น กล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้า
อย่าลืมเลี้ยงน้ำด้วยอ่ะถ่ายคลิปแล้ว ละเอียดก็
นี่ครับ ทีมงาน
ประโยชน์ที่ไหนไม่ได้ต้องเดียว
ทีมงานคุณภาพนะครับ นี่คือทีมงานคุณภาพนะครับ
สั่งวันนี้สั่งน้ำพิเศษเลยนะ ไม่มีเสียงตอบรับ
อ่ะเดี๋ยวเราลุยงานกันต่อครับ ลุยงานกันต่อ ทีมงานกำลังปลูกเนาะนะครับ กำลังเริ่มที่จะปลูก นะครับตามแนวที่ แมคโครนะครับขุดเอาไว้เนาะนะครับ นี่คือภารกิจการปลูกกล้วยในวันนี้นะครับ จากที่เราเตรียม พันธุ์กล้วยน้ำว้านะครับ มา เนาะนะครับแล้วเราก็ จะมาทยอยปลูก นะครับ นี่คือบรรยากาศการปลูกกล้วยน้ำว้านะครับการปลูกกล้วยน้ำว้าของเราก็ ความห่างแต่ละต้นเนาะนะครับก็อยู่ประมาณสองเมตรนะครับเนาะ นะครับประมาณสองเมตรกว่าได้เนาะสองเมตรนะครับ เพื่อให้ มันกว้างหน่อยเนาะเพื่อ การทำงานของบางทีเราอาจจะใช้พวกรถแมคโครเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาช่วย การไถกบของวัชพืชที่มันขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มปลูก ได้เยอะละนะครับ อันนี้ก็จะปลูกเป็นแถวแนวยาวมาเนาะนะครับเป็นแถวแนวยาวมานะครับ เราก็จะทิ้งระยะห่างไว้เนาะนะครับ หลุมที่ขุดก็จะอยู่ประมาณ สามสิบเซน นะครับต่อหลุมนะครับ แล้วก็ความลึกก็จะอยู่ประมาณ ให้ลึกนิดนึงเนาะนะครับประมาณสามสิบเซนนะครับเพื่อ วันข้างหน้าเนาะนะครับมันจะได้อยู่นานๆนะครับบางทีคนหลายคนบอกว่าเอ่อปลูกเตี้ยๆก็ได้ปลูก ให้ ไม่ต้องลึกมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับแต่แต่ที่นี่ก็ อยากจะปลูกให้มันลึกหน่อยเนาะนะครับเพื่อ โคนมันจะขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมันจะอยู่ได้หลายๆปี นะครับ จะแตกกอออกมาก็ ขยันมากนะคนเนี้ย เสน่ห์น้อยนกเขาขันนะครับ เรื่องงานนี้ขอให้บอกครับคนเนี้ย เอ่อห้าสิบกว่าหน่อเนาะ นะครับเกือบร้อยหน่อแล้วเนาะนะครับ ก็ไม่พอนะครับ เดี๋ยวเราต้องไป หา หน่อเพิ่มนะครับ ต้องไปขุดหน่อเพิ่มแล้วนะครับ เพราะว่ากว่าจะไปถึงข้างหน้านู่นก็ต้องใช้อีกประมาณเยอะเลยล่ะเนาะนะครับ ประมาณอีกสักประมาณ เกือบร้อยเกือบร้อยต้นนะครับ ตอนอที่เราเตรียมมานั้นก็ประมาณร้อยกว่าเนาะนะครับ ไม่พอนะครับ สำหรับเนื้อที่แค่นี้เนาะนะครับ เพราะว่าเขา บอกว่าให้ ปลูกทีๆหน่อยเนาะนะครับ แล้วก็ปลูกหลุมละสองต้นเนาะ นะครับ นี่คือทีมงาน ทีมงานไม่เคย ท้อเลยนะครับ แดดออกแค่ไหนนะครับ ก็ไม่เคยท้อนะครับ ดู นี่คือทีมงานปลูกกล้วยของเราครับ เดี๋ยวเราจะไป หาหน่อ หาหน่อพันธุ์เพิ่มอีกนะครับมา
ตอนนี้เรา ไปกันเลยครับ
ขุด เอาหน่ออีกแล้วนะครับ เพราะว่า ไม่พอนะครับ ที่เราเตรียมเอาไว้มันไม่พอนะครับ เราก็เลย ต้องมาหาขุดหน่อ นะครับหน่อ โน่นมือขุดของเราครับ นะ เราต้องการอีกประมาณ ห้าสิบหน่อนะครับ เราต้องการอีกประมาณห้าสิบหน่อนะครับ นะครับไปเดี๋ยวเริ่มการทำงานกันครับ เราจะเอาหน่อประมาณนี้นะครับ หน่อประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลุยไปทางนู้นนะครับ
ตรงนี้ไม่ต้องตัดให้กล้วย อันนี้
อันนี้ไปได้เลยใช่ไหม
นั่นไงเสียมอ่ะ ใช่เสียมไหม ไม่ใช่นู่นนู่นอ่ะที่เป็นด้ามเหล็กอ่ะ มีดเหรอ ใช่ ป่าก็รกๆดูดิ กล้วยน้ำว้าทั้งนั้นนะครับเนี่ย แค่นี้
เมื่อกี้เหมือนฝนจะลงมาหน่อยหนึ่งนะ
โอ้
แต่มันเงียบไปแล้ว
นะครับ ดูมือขุด
ได้ยินเสียงใบตองปอแปะปอแปะปอแปะอยู่
เดี๋ยวก็ได้ตังค์แล้ว ถ้าปอกแปะก็ได้ตังค์
<laughs> ตั้งเขามาก็ได้ตังค์
หล่อเกิน ใช่ นี่แหละครับ วันไหนๆก็เหนื่อยครับ ทำงานไม่มีคำว่าไม่เหนื่อย เกินครึ่งแล้วครับ ภารกิจของเรา ปลูกกล้วยวันนี้ ประมาณ
ตลาดไปหลังเกี่ยว
สามร้อยกว่าหน่อนะครับที่เราปลูกตรงนี้เนาะ แน่นอน เดี๋ยวจะให้ดูหลุม อันนี้คือช่วงห่างของแต่ละหลุมเนาะ ขึ้นแล้วนั่นไง แตกยอดออกมาแล้วเนี่ย ปลูกยังไม่ทันถึง <laughs> เนี่ยเหลือแถวเดียวแถวนี้เนาะนะครับ
อืม
สรุปผลงานวันนี้ครับ
เด็กสุดเลยครับ ตัดสรุปเอา
ใช่
เอามีดเอาขวดน้ำมาด้วยหน่อย
งานวันนี้นะครับก็ประสบความสำเร็จโดยดีนะครับก็ เนื้อที่ที่เราปลูก นะครับก็ ที่เห็นนี้เลยเนาะ ฝนตก นะฮะ ปลูกปุ๊บฝนก็ตกเลย ก็ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จในการปลูกกล้วยเนาะนะครับ ดู ว่า มันจะ ได้ขนาดไหนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะนะครับ กับการมา เอากล้วยมาลงนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ